นี่กูเอาเหรียญกูไปฝากไว้ปีหนึ่ง
สวัสดีครับ รายงานตัวกันนะครับ จาก เอ เอลมเย็นนะฮะ ขออนุญาตบอกเป็นภาษาบ้านเฮานะครับเด้อ
ร้อยร้อยห้าสิบ
ตาท้องถิ่น
เหรียญครับ
ก็มื้อนี้สิมารีวิวไอ้ตัวนี้
แล้วได้ว่าลายดับกูกูแลกเอา บี ที ซี ขุดแลกแลกเอา บี ที ซี
อืม
ซึ่งให้เขาเห็นพวก
เป็น
เชิงความรู้อะไร
ปืนอัดลมแรงดันสูงนะครับ ที่เขาเอิ้นว่าเป็นชื่อของ พี ซี พี ของค่าย Black Panther นี่นะครับ สวยครับสภาพ สวยงาม บอดี้คมเฉียบ เดี๋ยวมาลองเบิ่งขั้นตอนการต่อไปของ การ ทดลองยิง
มันกระติกออกมาบ่
ครับกลับมาแล้วนะครับ นี่นี่ก็เป็นสถานที่ที่เขาสามารถ
ตกปลา
ยิงนกครับ
โอเค
สถานที่เบิ่งซ่อมแม่นเป้าของเขา ก็ เป็นบรรยากาศสนามเขื่อนเนาะครับเป็นน้ำบกลงไปมันสิเป็นสนามหญ้าสิมีนกเขา นกเจ้าแน่นะครับ ยิงกันเป็นการกีฬานะครับฝากนิดนึงสำหรับผู้ที่มีความรู้สึกเซนซิทีฟนิดๆสำหรับกีฬาประเภทนี้นะครับ เฮาเฮ็ดแค่ม่วนๆแล้วก็เป็นการกีฬาเนาะ คันผู้ใดมีความรู้สึกเซนซิทีฟเนี่ยก็
ยิงไปกิน
ก็ผ่านได้เนาะครับเนาะว่าเป็นหยัง เดี๋ยวเฮาสิมาลองเบิ่งครับความแม่นยำของ ปืนกระบอกนี้
ไม่คิดนี่เอาตัวใดวะ
เอาละครับเจอเป้าหมายแล้วนะครับอาจจะ
นัดแรก
เลี้ยวไปเห็นเดี๋ยวสิพยายามซูมให้เบิ่ง ตัวนกนะครับเป็นนกเขา นกเขาใหญ่นะครับ
ชิบหายแล้วเหลืออยู่ตัวหนึ่งต่อ
เป้านี่ประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับ
ใส่ด้วยเนี่ยอ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ดูผลงาน
มาหัวกับคอแล้วมันพับบับเนาะ
อืมคอขาดเลย
เรียบร้อยครับ
มีอีกปะ ทำแฮตทริก
มือปืนนะครับ เบิ่งผลงานเป้านี้นะครับ โดยเฉลี่ยความแม่นยำแล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างความแม่นยำค่อนข้างสูงมาก เป็นปืนอัดลมแรงดันสูงนะครับ นี่เป็นนกเขาชวาระยะทางก็ส่ำนี้ก็ถือว่าไกลนะครับ หนึ่งเป้านะครับ บรรยากาศก็เป็นสนามเขื่อนนะครับ ที่น้ำบกลงไปครับ มันสิมีเดิน นกก็สิมีนกหลายประเภทมาชุมนุมกัน
โอ้ถือกิมเนี่ยสามสิบห้าเมตร
อย่าฟ้าวดินรถนะ เดี๋ยวเล้าสิเหี่ย ฟังเอาปะ
เรียบ
ปื๊ดนกอย่างตัวใหญ่บินอยู่
งัวต้น
บ่มีมันบินอยู่
ป๊อดบักหลายตัวเลย อยู่หน้างัวเห็นบ่
เออ
บ่แม่นเป็ดบ่ มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้ไอ้ไอ้เจ้าเบิ่งนกอยู่หลังเจ้า เห็นบ่ นกยักษ์อะ
เฮ้ยเชี่ยนกอหย่างวะ
นกยักษ์อะ ยิงอยู่พี่เลย ประมาณร้อยร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเมตร
โอ้ยไปยิงถึงวะเขาเจ้า พอแล้ว
สิได้นกขี้กระเดียนบ่สนใจอันนกเขาเด้ถือปีก
เรียบร้อย
มึงเลี้ยงปีกมันติ <laughs>